สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรีนำเสนอ Best Practice เรื่องกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน สี่ มิติ สำนักงานส่งเสริมการยูนเรียนจังหวัดกาญจนบุรีและสถานศึกษาในสังกัดนำนโยบายจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุลงสู่การปฏิบัติให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ในรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ โดยเน้นการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคมซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังมีพลังในการขับเคลื่อนสังคมจัดการจัดการศึกษาตลอดชีวิตและออกแบบกิจกรรมให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ หนึ่ง องค์กรบริหารส่วนจังหวัด สอง โรงพยาบาล สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สี่ สมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี ห้า โรงเรียนผู้สูงอายุในแต่ละพื้นที่ หก เทศบาล เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบล แปด ผู้นำชุมชน เก้า ชมรมอื่นๆการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุใน สี่ มิติ หนึ่ง มิติสุขภาพ สอง มิติเศรษฐกิจ สาม มิติสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยี สี่ มิติสังคมมิติที่ หนึ่ง มิติสุขภาพจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพการสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคซึมเศร้าเช่นการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุอาหารและสภาวะอารมณ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้สูงอายุ มิติที่สองมิติเศรษฐกิจจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับผู้สูงอายุอาทิการวางแผนทางการเงินการออมเงินในรูปแบบต่างๆและการมองเห็นช่องทางในการเข้าสู่อาชีพเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตนเอง มิติที่สามมิติสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการเตรียมความพร้อมด้านที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรและความปลอดภัยตลอดจนรู้เท่าทันเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม มิติที่สี่มิติสังคมจัดกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้สูงอายุสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นและทำกิจกรรมทางสังคมที่เป็นสาธารณประโยชน์เช่นจิตอาสา เป็นต้น ความสำเร็จในการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจมีทักษะในการดำเนินชีวิตครบทั้งสี่มิติและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลมีความสุขเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่าและมีคุณภาพอีกทั้งการจัดกิจกรรมผู้สูงอายุมีการขยายผลลงไปในระดับพื้นที่โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความคาดหวังของการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุนอกจากผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วนั้นยังมุ่งหวังเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสุขและให้ผู้สูงอายุความรู้สึกมีคุณค่าในตนเองความสามารถในการดูแลตนเองและคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ